ทุกคนครับ เคยคิดไหมว่าทำไมโลกมันถึงมองไทยไม่เท่ากัน คือฝั่งอเมริกา โดยเฉพาะคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะ เขามองเราเป็นแค่โรงงานถูกๆ ที่บีบด้วยภาษีได้ง่าย ๆ แล้วก็ชอบใช้ท่าทีออกคำสั่งมากกว่าขอความร่วมมือ จนเหมือนกับว่าเขาประเมินเราต่ำไปมาก แต่รู้ไหมว่า ขณะที่ตะวันตกกำลังมองข้ามเราอย่างไม่ไยดีเนี่ย นักวิเคราะห์ใหญ่จากรัสเซียกับมอสโก เขากลับยกย่องเราจนออกนอกหน้า เขาเห็นอะไรที่เรามองไม่เห็น เฮ้ย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจธรรมดานะ แต่มันคือการที่เรากำลังจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แพงที่สุดในโลก ที่ทุกมหาอำนาจต้องแย่งชิงกันอยู่แบบเงียบๆ ที่ผ่านมาเราถูกเข้าใจผิดมาตลอด เพราะมหาอำนาจเก่าเขาไม่เห็นค่าความแข็งแกร่งของระบบเศรษฐกิจ และค่าเงินบาทของเราในช่วงวิกฤตโลกด้วยซ้ำ แต่จีนกับรัสเซียเขามองขาด เขาเห็นของจริงในตัวเราไง ไทยกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของเอเชียเลยนะ นี่คือ สี่ เหตุผลเด็ด ๆ ที่ทำไมเขาสองคนถึงอยากได้เราขนาดนี้ ข้อแรก เราคือคอขวดทองคำชัดๆ ลองนึกดูนะ เราเป็นสะพานเชื่อมสำคัญระหว่างทะเลจีนใต้กับมหาสมุทรอันดามันเลยนะ การที่เราคุมกุญแจสองมหาสมุทรเนี่ย มันทำให้เรามีอำนาจกำหนดทิศทางขนส่งสินค้า พลังงาน และโลจิสติกหลายล้านล้านบาทต่อปีเลยนะ เราไม่ใช่แค่ส่วนเล็กๆ แต่เราคือ node หลักที่ขาดไม่ได้เลย ข้อ สอง เราเป็นศูนย์กลางการเงินใหม่ที่โคตรเป็นกลาง ฟังนะ ตอนนี้ประเทศใหญ่ ๆ ไม่อยากพึ่งเงินสกุลเดียวของอเมริกาแล้วใช่ปะไทยเนี่ยแหละ คือที่ปลอดภัยสุดๆสำหรับการใช้จ่ายแบบ multi currency ที่กลุ่ม BRICS Plus เขาก็จ้องอยู่ แถมรัสเซียยังมองเราเป็น hub พลังงาน เป็นสะพานเชื่อมไฟฟ้าที่โคตรมั่นคงในอาเซียนด้วย ระบบธนาคารเราก็แน่นปึก วินัยการเงินเราก็สูงเวอร์ นี่แหละคือความมั่นคงทางเศรษฐกิจที่เรามี ข้อ สาม เราเป็นเวทีกลางที่ทุกคนไว้ใจ เพราะเราไม่เลือกข้างไง ทุกมหาอำนาจเลยยอมรับและมาคุยกันแบบลับๆได้เลย ความนิ่งและความสันติของเรานี่แหละ คือพลังที่โลกต้องให้เกียรติทำให้เรากลายเป็นประเทศที่พวกเขาต้องมาปรึกษาก่อนจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ด้วย ข้อ สี่ คนไทยคืออาวุธลับของรัสเซีย มอสโกมองว่าคนไทยเราเก่งเรื่องการปรับตัวที่เร็วมาก ละเอียดในงาน แถมยังเข้ากับวัฒนธรรมได้ดีโคตรๆเลย นอกจากนี้เรายังเป็นจุดสมดุลของสงครามข้อมูล เพราะคนไทยเราเก่งวิเคราะห์ข่าวทำให้เราเป็นศูนย์กลางแรงสั่นสะเทือนของข้อมูลที่กำหนดการตีความข่าวสารในภูมิภาคเลยนะ เฮ้ย ดังนั้นการที่เราขยับเข้าใกล้จีนมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราเลือกข้างนะ แต่เรากำลังปรับสมดุลใหม่ต่างหาก เราใช้แรงดึงดูดจากสองขั้วอำนาจนี้แหละ มาเป็นทุนในการสร้างประเทศของเราเอง เรากำลังเล่นเกมนี้แบบสุดๆ โดยไม่ประกาศว่าจะเข้าข้างใคร แต่แอบรักษาความไว้ใจไว้ทั้งสองฝั่งน่าจะบอกให้ สรุปเลยนะทุกคน ภาพประเทศไทยเปลี่ยนไปแล้วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราไม่ได้เป็นแค่หมากตัวเล็กๆ อีกต่อไปแล้ว เรากำลังจะเลื่อนชั้นจากผู้ตาม ไปเป็นคนคุมเกม และเป็นคนกำหนดทิศทางของเอเชียอย่างแท้จริงเลยนะ คำถามคือ เราจะยอมให้คนอื่นมากำหนดอนาคตเราต่อไหม หรือถึงเวลาแล้วที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องตื่นขึ้นมา ตระหนักถึงอำนาจที่เรามี และใช้พลังนั้นในการตั้งกติกาของเราเองบนเวทีโลก ถ้าเรากล้าถามคำถามนี้พร้อมกันเมื่อไหร่ โลกทั้งใบต้องหันมามองประเทศไทยในมุมใหม่แน่นอน พวกเรานี่ของจริงนะทุกคน